คนที่ทำธุรกิจคลินิกพี่นุ้มองว่าถ้าจะให้ได้ผลที่สุดจะได้ลูกค้าให้เป็นลักษณะการที่คนเห็นแล้วกดทักเข้ามาได้เลย ซึ่งวิธีการทักใน TikTok มันจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1 เลยคือการที่เรายิงแอด TikTok เข้า direct message ของ TikTok เอง 2 คือการยิงจากตัว TikTok ไปที่ Facebook Messenger และ 3 คือการให้คนทักเข้ามาใน LINE แต่วันนี้พี่นุกอยากจะบอกว่าวิธีการใดก็ตาม ถ้าต้องการให้คนทักจริงๆเนี่ยเราอย่าไปยึดติดเพียงแค่วิธีการยิงแอดเท่านั้น เราจะต้องมีกลยุทธ์ครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างอีเวนต์ การสร้างอีเวนต์คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากจะทักมาหาที่คลินิกของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆที่พี่นุกเห็นนะแล้วก็ทำได้ผลจริงๆ นั่นคือการสร้างโปรโมชั่นเฉพาะ เช่นสมมติว่าใครเห็นคลิปนี้ให้แคปแล้วก็ทักมาในไลน์รับรองว่าเราสามารถวัดผลได้อย่างแท้จริงว่าคนทักเข้ามาในไลน์ของเราจากโฆษณาใน TikTok ได้เท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าลูกค้าเขาไม่ได้ไลน์แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำในลำดับต่อไปก็คือจะต้องทำให้เขาพูดคุยกับเรา เพราะสามารถจะติดแท็กได้ และที่สำคัญอย่าลืมทำตัวที่เรียกว่า Step Message ครับ มันจะเป็นการ broadcast กลับไปหาลูกค้าโดยอัตโนมัติ เพราะเขาเจอเราแล้วเนี่ยเขายังไม่ตัดสินใจทันที เราจะต้องมีการ broadcast กลับไปหาเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อง้างใจให้เขามาใช้บริการของเรา เทคนิคที่พี่นุกพูดไปเมื่อกี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะแค่คลินิกอย่างเดียวนะธุรกิจบริการอื่นๆ สามารถใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ป้ายแดงรถยนต์มือสองหรือจะเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านต่างๆนานาสามารถใช้ได้หมดเลย และนี่เป็นเพียงเทคนิคส่วนหนึ่งในคอร์สสอนสด TikTok Marketing บวก AI และก็การยิงแอดนะครับคอร์สสอนสดแบบกลุ่มเล็กที่ทำให้ทุกคนเข้าใจวิธีการทำการตลาดใน TikTok ให้ได้ลูกค้า ใครสนใจนะทักไลน์มาได้เลยที่ @DigitalNookAcademy ครับ